สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับ เครื่องมือในการ บริหารจัดการอีกอันหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้รับความ นิยมพอสมควรนะครับนั่นคือเครื่องมือที่เรียกว่า Business Model Canvas นะครับ ซึ่ง เครื่องมือชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับการที่เราจะใช้ในการ ทำความเข้าใจ โมเดลทางธุรกิจที่เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการออกแบบโมเดลใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองมา สรุปให้ฟังนะครับว่าวิธีการ ใช้หรือว่า logic ของโมเดลตัวนี้คืออะไรนะครับเราจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ในโมเดลตัวนี้นะครับก็จะมี หน้าตาน่าจะเป็นตารางที่หลายท่านคุ้นเคยกันนะครับว่าจะมีเรียกว่า เป็นเป็น template นะครับเป็น เป็นช่องๆให้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน คราวนี้เวลาที่เราเราจะนำมาใช้มันจริงๆเนี่ยสิ่งที่จะต้อง ทำความเข้าใจก็คือ กระบวนการคิดในแง่ของ เหตุและผลนะครับว่าทำไม ผู้ที่ออกแบบ ใน เทมเพลตอันนี้นะครับถึงได้แบ่งช่องต่างๆนะครับเป็น เป็นหลายๆช่องนะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราใช้เครื่องมือชุดนี้เนี่ยเราจะใช้ได้อย่างเข้าใจและก็เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับองค์กรของเรา นะครับ โอเคเรามาลองดูกัน ในในการใช้โมเดลตัวนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจากช่องขวาสุดช่องขวาสุดอยู่ตรงไหน นี่ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาจะเขียนว่าเป็นเป็น customer segment นะครับนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเป็นช่องที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการในการทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้น เสมอ จากการกำหนดให้รู้ว่าใครคือลูกค้าของเรานะครับลูกค้าของเรามีกลุ่มไหนบ้างนะครับนี่คือนี่คือจุดเริ่มต้นของของ business model canvas หลังจากนั้นเมื่อเราได้รู้แล้วว่า กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มไหนเป็น segment ไหนนะครับเป็นเช่นเป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป นะครับ อ่ะหรือว่าเป็นกลุ่ม วัยหนุ่มสาวนะครับเป็นกลุ่มคนหนุ่มสาวที่ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่สมมุตินะครับนี่จะเป็นการกำหนด segment นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะบอกว่าเมื่อเราทราบแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ก็จะมาสู่กล่องที่สองนะครับ ก็จะมาสู่ตรงนี้คือช่องนี้ครับ นี่ช่องนี้อ่ะเราจะเรียกว่าตรงนี้เป็นกล่องที่สอง step ที่สอง ตรงนี้อ่ะก็จะเป็นการชวนคิดต่อว่ากลุ่ม segment ที่เราสนใจเนี่ย แต่ละกลุ่มนั้นอะไรคือ value นะครับ อะไรคือ value ของของลูกค้าในกลุ่มที่เราสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้านะครับ ตัว product นะครับ หรือว่าตัวตัว service นะครับนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังหรือว่ามีคุณค่าต่อลูกค้าแต่ละกลุ่ม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์กันต่อนะครับนี่เป็น step ที่สอง หลังจากนั้นเมื่อเราชัดเจนแล้วว่า value อะไรที่ที่ลูกค้าเราคาดหวังนะครับ ก็จะไปสู่ step ที่สามว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์หรือว่าติดต่อพูดคุยรู้จักกับลูกค้าได้อย่างไร นี่จะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับอ่ะเราจะมีช่องเราเรียกว่าจะรู้จักอ่ะรู้จักลูกค้าอ่ะมี relationship กับลูกค้าได้อย่างไรบ้างนะครับ และเมื่อเรารู้จักลูกค้าแล้วนะครับ เราจะส่งมอบสินค้าและบริการต่างๆ ให้กับลูกค้าเราผ่านช่องทางอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นออฟไลน์นะครับ หรือว่าออนไลน์นะครับต่างๆ นี่จะเป็นจะเป็นช่องทางในการในการส่งมอบสินค้าและบริการ นี่จะเป็น step ที่สี่นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหล่านี้ก็จะเป็นที่มานะครับว่าเมื่อเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย revenue stream นะครับจะเป็นหมวดที่ห้า รายได้ต่างๆที่เราจะได้มาจากการทำตัวนี้เนี่ยจะมาจากสายทานหรือว่าช่องทางไหนบ้างก็จะเป็นแหล่งรายได้นะครับรายได้ต่างๆนะครับจะมาจากตรงไหนบ้าง ตรงนี้ก็คือคืออ่า step ที่ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับหนึ่งลูกค้าเราคือใครสองลูกค้าเรามี value หรือว่าต้องการอะไรอะไรสำคัญกับลูกค้า เราจะติดต่อลูกค้าได้อย่างไร เราจะส่งมอบสินค้าและบริการได้อย่างไรและห้าเราจะมีรายได้จากลูกค้าประเภทไหนบ้างนะครับ ในห้าส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นเป็นหน้าบ้านเป็นหน้าบ้านอาจจะลองขีดตรงนี้แบบนิดนึงนะครับเป็นเป็นหน้าบ้านนะครับเป็นหน้าบ้านเป็น front เป็น front อ่านะครับอ่าตรงนี้ดีกว่าอ่าเป็น front เป็นหน้าบ้าน F R O N T เป็น front นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้คิดในมิติต่างๆของหน้าบ้านแล้วเนี่ย ก็จะมาสู่ขั้นตอนถัดไปว่า เพื่อให้ได้สินค้าและบริการต่างๆนานาที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ step ที่หก step ที่หกคือช่องนี้นะครับ เราเองบริษัทของเรานะครับ จะต้องใช้ resources อ่าอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น machine นะครับ เครื่องมือเครื่องจักรทั้งหลายนะครับ material นะครับทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งบุคลากร man นะครับ ที่เป็น key อ่ะที่เป็น key คือเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะส่งมอบสินค้าและบริการต่างๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเราได้นะครับตอบสนอง value ต่างๆ ของลูกค้าเราได้เนี่ยนะครับ ต้องใช้ resource อะไรบ้างนะครับ และอันที่เจ็ดอ่านะครับ อันที่เจ็ดอืมเราจะต้องมีกิจกรรมต้องดำเนินการต่างๆ ในเรื่องอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอ่าเราต้องทำอะไรบ้างที่เป็นกุญแจสำคัญของเรานะครับ และอันที่แปดนะครับ อันที่แปดนะครับ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่ว่านี้เนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งการมี resource ต่างๆ ในช่องที่ หก แล้วก็เจ็ดเนี่ย บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องทำด้วยตัวเอง แต่เราใช้ใช้ partner นะครับ ใช้ partner เราจะมี key partner เราจะประสาน เราจะ outsource เราจะทำงานร่วมกับหน่วยงานข้างนอกนะครับ อะไรอย่างไรได้บ้างอ่ะตรงนี้จะเป็นแปดนะครับ ในขั้นตอนที่ หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า cost หรือว่าต้นทุนนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นเก้าเนาะหก เจ็ด แปด เก้าอ่ะก็จะเป็นเก้าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นต้นทุนว่าไม่ว่าจะเป็นหกหรือเจ็ดหรือแปดขอให้เกิดค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราจะต้องจะต้องเตรียมว่ามีต้นทุนอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นภาพรวมนะครับของของการไหลของกระบวนการคิดนะครับ กระบวนการคิดของ Business Model Canvas นะครับ ที่ถ้าเราเข้าใจ logic ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเอาไปคิดในแง่ของการพัฒนา Business Model หรือแม้กระทั่งการไปคิดในเรื่องของ strategy ต่างๆ ของบริษัทเราก็จะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นภาพรวมนะครับที่ผมอยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ในแง่ของวิธีการใช้ Business Model Canvas นะครับให้ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ